Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงยุทธ Channel นะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับ แล้วก็เรามาอยู่กับ ไอ ดี ครับผม ไอ ดี Server หนึ่งห้าศูนย์ ครับ ซึ่งเป็น ไอ ดี เริ่มแรกที่ลุงยุทธหัดเล่นเกม One Punch Man เลยนะครับผม ไอ ดี เริ่มแรกและ ไอ ดี เริ่มต้นนะครับผม ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายปีมากๆ อันนี้ครับ ไปอยู่กับมือคนนั้นมือคนนี้มือคนนู้นสุดท้ายก็กลับมาอยู่กับลุงยุทธคนเดิมครับผมท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นเมลหลักของผมด้วยนะครับผมผมจึงเอากลับมานะครับ กลับมาคืนสู่เหย้าคืนสู่ความสุขของเรา กับชาวเกม One Punch Man The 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 Strongest นะครับเกมดี เกมดีเกมหนึ่งครับผมไม่ใช่เกมหมานะ มันคือเกมดีครับผมป่ะเดี๋ยววันนี้ครับผมมันมีเมลชากาดเข้ามานะครับผม เมลชากาดนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นธีมเอ่อหมู่ดาวก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มกันนะครับสำหรับเมลชากาดครับ ตั๋วเรามีอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ใบครับ เราจะสุ่ม สามร้อย ใบครับ ยังไงยังไงผมก็จะต้องสุ่ม สามร้อย ใบครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวพาไปดูในเซิร์ฟเซิร์ฟดีก่อนแล้วกันนะ ถือว่าเป็นเซิร์ฟหลักของผมก็แล้วกันนะครับผมอ่าส่วนใครอยากดูเซิร์ฟหกร้อยนะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้นะครับผมใครอยากดูมากๆ ก็คอมเมนต์ทวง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 ลุงยุทธได้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวลุงจะ ทำคลิปสุ่มเซิร์ฟหกร้อยให้ดูนะครับ เออ นี่เซิร์ฟนี้ของเราเนี่ย Nobody X ครับ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านฮะ แล้วก็ตามด้วย Gina Wood ครับ สองร้อยแปดสิบสี่ ครับ ตามด้วยคุณลุงครับผม สองร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ผมไม่ได้เติมหนักเหมือนเดิมละ ไอ ดี เนี้ย ไอ ดี นี้เดี๋ยวไปดูยอดเติมไหม ถ้าเกิดอยาก ไปดูยอดเติมของ ไอ ดี นี้ที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ย สามสี่ ปีเนี่ย อยากรู้ก็คอมเมนต์ครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเปิดยอดเติม ไอ ดี หนึ่งห้าศูนย์ ให้ดูนะครับ แหมเราก็ <laughs> เราพูดไปหลายเรื่องแล้ว เราเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมในการสุ่มเมลชากาดนะครับท่านผู้ชมไปแบบรวดเร็วเลยเลยกันนะครับ มา ลุยครับ พูดมา หลายนาทีเหมือนกันเนี่ยไป โอบาชินี่โอชินเซ่มาครับผมไปครับแบมไปหนึ่งทีครับอะไรครับเนี่ยโอ้โหเว้ยมาครับจัดไปทุกคนปึ๊บปั๊บชับโชคปึ๊บปั๊บรับโชคไม่มีอะไรฮะโอ้โหมาไปกันต่อครับเราจัดแค่สามร้อยใบพอนะครับเออแล้วเราเหลือเหลือตั๋วไปสุ่มผมจะต้องมาตามเก็บอะตอมิกอีกนะครับผมเพราะว่าอะตอมิกเนี่ยคนที่เขาเอาไปเล่นเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้เอานะเออเขาเน้นดองตั๋วครับแต่ผมก็จะเอามา เอามาอยู่เอามาปลดเอามาปลดนะครับผมจัดไปครับกดข้ามเอามาปลดบ้านนะฮะเออมา เพื่อได้เล่นโหมดทีมอื่นด้วยนะครับโหมดสามทีมอะไรแบบนี้นะครับอะตอมิกนะฮะเออเอามาปั้นเล่นขำๆได้ครับจัดไปฮะบ้ามเข้าไปครับเดี๋ยวมันจะ return กลางเดือนนี้นะครับสำหรับอะตอมิกเคซุปนะฮะ มา โอมาชินี่ เอสติงเชนะครับผมไปครับมาต้องมาแล้วจังหวะนี้กี่ใบแล้วไม่รู้ครับแต่ขอจัดไปบาทีโต้ไม่มาเลยนะครับสีม่วงครับมันต้องมาสีทองก่อนปะอืมเขาน่าจะทำ cutscene ให้มันรู้ว่าเออไอ้ลูกล้อ ยู อาร์ มาทำเป็นสีแดงอะไรแบบนี้ไม่ทำมาบ้างเหรอ โอ้โห จี เอ็ม จี เอ็ม ไม่ทำไม่คิดจะทำอะไรใหม่บ้างเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะอัญเชิญสติงเกอร์เหรอไม่เอาสติงเกอร์โอ้โหโคตรเกลือเลยทุกคน เอ้ยหกสิบใบแล้วโคตรเกลือเลยจัดไปกันต่อฮะจังหวะนี้กดข้ามไปเลยครับแบรมไปหนึ่งทีครับ เอ้ามาแล้วทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉันใครๆก็ต่างมองดูอยู่ไอ้ดักชายครับอืมจรวดอร่อยครับหลุดมาเป็นดักชายเฉยเลยครับท่านผู้ชม อะไรกับพี่มาไปกันต่อเลยฮะเออมาดิ มาดิครับ โอมาชิดิ โอเจเจนะฮะอุ้ยมาแล้วหินผมมีกี่อันวะเนี่ยหินอันเนี้ยยังไม่ได้ไปเช็คดูนะครับว่าหินเรามีกี่อันนะแต่เราก็ไปเรื่อยๆเลยครับยันสามร้อยใบครับทุกคนคิดว่าผมจะขึ้น part สองได้ไหมสามร้อยใบเนี่ยเออมันมีนะมันมีนะสามร้อยใบขึ้น part สองไม่ได้อะเออมันมีนะผมขอบอกแค่นี้เลยจัดไปครับเราสุ่มกันไปยาวๆเลยนะครับตอนนี้ผมอยากไปสุ่มเซิร์ฟหกร้อยมากเลยแต่ตอนนี้งบประมาณเอ่องบประมาณเงินในกระเป๋าเราไม่พอนะเราต้องไปไปแอบขโมยตังค์เมียก่อนนะทุกคนจัดไปฮะ <laughs> มาลุยผม แบมไปหนึ่งทีครับเรียบร้อยมาดิขอลูกแก้วมาสองอันก่อนอันดับแรก ขอลูกแก้วมาสองอันแล้วก็หินมาสักห้าอันไป หินมาสักห้าอันหินไปหนึ่งแล้วเมื่อกี้มาขาดอีกสี่จัดไปจะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า <laughs> เป็นไปได้ยากมากเลยนะครับไปกันต่อเลยฮะ โอมาชิเดโอจิเซนะครับกดข้ามครับผมแบบรวดเร็วนะครับจัดไปมาดิมาดิโอ้โหเอ้ยโอ้โหลูกแก้วมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัดแต่ที่สำคัญเนี่ยมันต้องหาหินไว้ทุกคนหินเจ็ดอันน่ะเออหินเจ็ดอันน่ะเพิ่งเราเพิ่งได้แค่หนึ่งครับอืมอย่างน้อยๆเราต้องได้สี่อ่ะในในสามร้อยใบอ่ะ เราต้องได้สี่อ่ะลูกแก้วสองเออมา ไปต่อครับ ลุ้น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 เป้า เดี๋ยวซีกันเลยทีเดียวครับผมทุกคนจัดไปฮะจังหวะนี้โอมาชินี่ เสียงแชะ กดข้ามไปปั๊บโอ้โหทองมาเลยเมลชากาดมาเมลชากาดพูดว่าไงวะ พูดเกี่ยวกับเรือโบลอสปะเอ้ยโอ้โหทั้งทองทั้งแดงมาหมดเลยครับหินมาสองแล้วตอนนี้การคุ้มกันยานอ่าจริงด้วยครับเป็นการแบบพูดถึงยานครับ โอ้โห มามามากดแชร์เพื่ออะไรเนี่ยมาครับผมเมลชากาดมาพร้อมกับหิน หินฮีโร่เลยหินปีศาจครับผมจัดไปกดข้ามไปฮะ ปะอู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาติดเฉยมาติดแบบเฉยๆอะไรครับเนี่ยบ้านี่เราไม่ต้องถึงก็ได้เก็บตัวไว้ได้ปะเก็บตัวไว้ได้ปะเดี๋ยวเราไปดูเราขึ้น part สองได้ปะเออเราได้เราได้มาสามแล้วนะหินนะ ต้องมีลูกแก้วอีกอันหนึ่งปะต้องมีลูกแก้วอีกอันหนึ่งปะเออ มามันต้องไปสุดกี่ใบนะที่ไม่ถึงสามร้อยแล้วอะเราสามารถขึ้น part สองได้นะถ้าเกิดเราได้ลูกแก้วสองอันนะเออเราต้องเปิดไปกี่ใบวะทุกคนเออใครรู้คอมเมนต์หน่อยใครรู้คอมเมนต์หน่อยผมก็จำไม่ได้นะเออไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยกลับมาเล่นได้สองสามอาทิตย์เองนะครับจัดไปกดข้ามแบมไปหนึ่งทีก็ปั๊บ เฮ้ยราชาน่านฟ้ามายังไงครับพี่มาไปกันต่อครับเหลืออีกหนึ่งร้อยใบฮะอีกหนึ่งร้อยใบเราไปกันเลยกดข้ามไปฮะ เซโนมาชินี่ โอ้เจ๋งเช่ <laughs> สีโนมาชินี่ แย่แย่แย่ กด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 สักทีสิสุ่มแล้วครับผม กดสุ่มแล้วครับจังหวะนี้ ยังม่วงอยู่เลยฮะโอ้โหยังม่วงม่วงอะมาในม่วงอาจจะฝังสีแดงอยู่ข้างในก็ได้แตกในก็ได้นะเออ แตกในเป็นม่วงออกมาก่อนแล้วเข้าไปใหม่ครับผม สีโนมาชินี่ โอชินแช่กดข้ามไปฮะจังหวะโอ้โหลูกแก้วมาสองเฮ้ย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 อะไรเนี่ย กูจะดีใจจังเลย ดีใจเพื่ออะไรมาจัดไป กดข้ามไปฮะเออมาขอหินอีกอันหนึ่ง ขอหินฮีโร่อีกอันหนึ่งหินฮีโร่อีกอันหนึ่งครับผมจัดมา มา ใส่โนมาชินี่ มันแปลว่าอะไรทุกคนใครรู้บ้างการคุ้มกันยานถือเป็นภารกิจฉันรู้สึกดีมากกดต่อไปฮะ ฮายุคุฮายุคุนะครับผมเมลซากะนะครับผม แต่ก่อนนี่คือตัวโคตรแรงเลยนะสำหรับเมลชากะนะครับโอ้โห มาจัดไปผมยังเคยทำทีมที่เป็น meta เมลชากะเลยนะเออแหวกตำราแหวกตำราครับผมผมนี่ชอบนะการแหวกตำราครับผมจัดไปโอ้โหขอหินอีกอันหนึ่งได้ไหมเนี่ย หินมาอีกอันหนึ่งดิเพื่อนเพื่อน เพื่อนกันเราไม่ทิ้งกัน ไปกดไปปั๊บ ปั๊บ โอ้โหม่วงม่วงสองแตกในหน่อยสิสักหนึ่งทีเอาแตกในสักหนึ่งทีได้ไหมขอสีแดงสีแดงมาฝังในฝังในเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย หิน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  หิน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  เฮ้ยมากดไปสุ่มเลย จัดไป แบ มามามาลุ้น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  ตรงนี้ไม่น่าจะมีครับผม เอ้ยเสร็จครับภารกิจภารกิจของผมจะเหลือไว้ทำไมสิบใบกดไปเลยฮะ กดไปเลยครับเราเหลือตั๋วไว้เจ็ดสิบใบเอออะตอมิกผมต้องจำเนิดเกิดมาแน่ๆครับจัดไปโป๊ โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยฮะเราไปที่ภารกิจเลยนะครับนี่เรียบร้อยแบรม มาแล้วครับผมโอ้โหของแน่นๆนะอันนี้มีสี่ครับอันนี้มีแปดครับโอ้โหเหลือกินเหลือใช้ฮะท่านผู้ชมเหลือกินเหลือใช้ครับไปครับเราไปปลดโชนก่อนเลยอันดับแรก
わかるよ。俺も強いからね。
อยู่ไหนวะเมลชากา เราไปปลดโชนก่อนเลยนี่
この星に俺と戦える生命体がいたか。
มา ปลดไปเลยครับเปิดใช้ฮะ แล้วก็เปิดใช้ฮะโอ้ยดีจัด เปิดใช้ครับมาเดี๋ยวดูพลังครับพลังจะเพิ่มไปเท่าไหร่ พรามเรียบร้อยครับบุกตื่นครับบุกตื่นยายข้ามาแล้วข้าคือเมลชากาดกระโดดขึ้นไป ฟาดแล้วกระโดดทุบแบมไปหนึ่งทีครับโอ้โหเว้ย สุดตริงกระดิ่งแมวครับสำหรับเมลชากาดตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับทุกคนเน่ขึ้น part สองครับเปิดใช้ตรงนี้เราก็ได้พลังอัปเดตเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับนี่โจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราความเร็วโจมตี หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทะลวงไปเลยฮะ part สองเรียบร้อยครับ ใจก็อยากจะขึ้น part สามแต่เอาไว้ก่อนกันแล้วกันโอเคครับผมเรามาได้รูปร่างเราต้องเปลี่ยนรูปร่างโชว์กันหน่อยนี่ฮะเราต้องเปลี่ยนรูปร่างโชว์กันหน่อยครับรูปร่างที่เราเพิ่งได้มาใช้เจ็ดวันให้มันคุ้มค่าซะหน่อยฮะนี่ เป็นอย่างไรล่ะครับท่านผู้ชมโอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่องลุงยุทธ Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมไปติดตามเซิร์ฟหกร้อยกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม